โอเคครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เล่น Free Fire กันด้วยเนาะ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดเซิร์ฟนอกนะครับหรือว่าเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยที่แบบว่าเวลาเขามีกิจกรรมอะไร ก่อนๆเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเราสามารถเล่นได้ก่อนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยครับที่เสียงเบานะครับพอดีว่าเป็นหวัดนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนละเอียดเลยนะครับแต่ก็มีคลิปไปแล้วเนี่ยผมสอนไปแล้วนะหลังๆอ่ะคลิปหลังๆแต่ว่าผมสอนไม่ละเอียดไงแต่ว่าคลิปเนี่ยผมจะสอนทำการละเอียดหมดเลยนะครับ ทั้งเน็ตทั้งแบบอะไรเนี่ยที่มันเกิดปัญหาเลยผมจะสอนทั้งหมดเลยนะสอนดาวน์โหลดสอนอะไรแบบ หลายๆอย่างอ่ะก็ก่อนจะไปชมนะครับก่อนจะไปติดตั้งไอ้ VPN เซิร์ฟนอกเนี่ยที่เราสามารถย้ายไปเซิร์ฟนอกได้เนี่ยผมขอเตือนก่อนนะครับว่าเน็ตเราต้องดีนะครับเราต้องใช้ Wi-Fi นะครับถ้าใครแบบเน็ตมือถือเนี่ย 3G ถึง 4G เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมแนะนำให้เป็น Wi-Fi นะครับเพราะว่าการย้ายไปแต่ละทีเนี่ยมันไม่ใช่เซิร์ฟไทยครับดังนั้นมันจะเกิด ping นะก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไม่พูดมากเลยนะโอเคตัดภาพไปเลยนะโอเคครับผม แล้วก็มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกครับก็คือขั้นตอนการดาวน์โหลด VPN ของเซิร์ฟนอกนะครับที่เราต้องการมุดไปประเทศนั้นๆนะก็มาที่ Play Store นะครับ ก็พิมพ์คำว่า VPN นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะนี่นะ คำว่า VPN นะครับ เขียนแค่ VPN ก็พอนะก็กดเข้าไปนะอันแรกไม่ใช่นะครับเนี่ยมันจะสังเกตนะครับมันจะมีรูปตัวไฟนะครับชื่อว่า Hola Free VPN นะเนี่ยโปกี้นะ Hola Free VPN Proxy นะครับกดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ มันดาวน์โหลดไม่เสียพื้นที่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแค่ 10-30 MB อ่ะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเครอสักครู่ครับนี่นะพอมันมาหน้านี้นะครับเราก็เปลี่ยนอะไรเสร็จสรรพให้เรียบร้อยเลยนะเนี่ยผมอยู่ที่สหรัฐแต่ผมขอเปลี่ยนกลับเป็นไทยก่อนนะครับ โอเคครับพอผมเปลี่ยนกลับเป็นไทยแล้วเนี่ยเราก็เลือกประเทศที่เราต้องการมุดเข้าไปประเทศนั้นๆเพื่อเล่น Free Fire เซิร์ฟนอกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับมันจะมีปัญหาตรงที่เราล็อกอินนะครับ คือว่าถ้าเราใช้เฟซไทยเนี่ยเฟซของประเทศไทยนะไปล็อกอินจากเซิร์ฟอื่นๆมันจะเป็นแค่เซิร์ฟไทยอย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเลือกเป็นประเทศนี้แล้วกันนะ ก็ถ้าเราเลือกประเทศนี้ครับแต่ผมไม่ได้สมัครเฟซของประเทศนี้นะครับผมจะทำการเริ่มเกมด่วนนะครับเพราะว่า เซิร์ฟไหนๆเนี่ยบางเซิร์ฟมันก็เหมือนกันนะครับแต่บางเซิร์ฟเนี่ยมันก็จะต่างไปมีกิจกรรมที่หลายอย่างครับ ทั้งสหรัฐบราซิลญี่ปุ่นจีน ไอหลายๆประเทศอ่ะมันไม่เหมือนกันหมดหรอกครับเพราะว่า VPN ของแต่ละค่ายนะครับมันจะต่างกันนะ ก็โอเคครับผมไขข้อสงสัยให้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะ โอเครอสักครู่ครับผมไม่แนะนำให้คนที่ใช้เน็ตมือถือนะครับเพราะว่ามัน กากมากเลยนะครับเน็ตมันจะเกิด ping นะครับ แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ดูจนจบนะถ้าดูจนจบเนี่ยก็เราจะสามารถเล่นได้แบบชิลๆเลยนะเพราะว่าผมสอนละเอียดทุกขั้นทุกตอนเลยนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขอ logout ก่อนนะครับแต่ผมจะไม่ใช้ บัญชีอะไรใดๆเนี่ยเชื่อมต่อกับเฟซของประเทศนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้สมัครนะโอเค ผมจะทำการเริ่มเกมด่วนนะครับ ก็ถ้าเราเริ่มเกมด่วนเนี่ย Account มันจะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า Account ของเราเนี่ยก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะก็ ถ้าไปประเทศไหนๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยได้ลงทะเบียนกับประเทศนี้แล้วของผมเนี่ยลงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็บัญชีด่วนนะครับเนี่ย โอเคครับผม รอสักครู่ครับ มันปิงนะเนี่ยเห็นไหม ผมก็เน็ตดีอยู่นะครับเนี่ย แต่มันปิง โอเคครับเนี่ยพอเรามาหน้านี้ใช่ไหมมันก็ เชื่อมต่อกับประเทศนี้แล้วนะโอเคนะครับ โอเคผมก็มาที่เซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเขาแจกอะไรบ้างเนี่ยแจกตัวคูปอง diamond เนาะ โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน ก็เนี่ย login ผมเพิ่ง login ได้แค่2วันเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงนะ โอเคครับผมกิจกรรมเขาก็มีหลายๆอย่างครับเนี่ยเห็นไหม แจกฟรีเนี่ยกล่องสุ่ม skin โอเคฟาร์มาสเปิดเลยแล้วกัน ปึ๊บโอ้โหเกลือ มาประเทศไหนก็เกลือ เห็นไหมแจกเยอะมากเลยแค่ login ตามวันอะไม่เหมือนของไทยนะครับเป็น on เวลานะ เนี่ยดูแจกหนักมากครับท่านผู้ชมก็มีเนี่ยอัปเดตนะสำหรับใครที่อยากเล่นก่อนก็มาดูได้นะเนี่ยเขาจะอัปเดตก่อนเซิร์ฟไทยนะครับ โอเคก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างครับเนี่ย ทางร้านค้าลดราคาเอ่ย เนี่ยแลกพิมพ์เขียว เติมครบเติมสะสมเพชร แล้วก็กิจกรรมลาวายไม่หมดนะครับแล้วก็เป็นชุด แล้วก็เป็นการเติมเพชรเติมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมีเยอะครับก็ลองเข้ามาได้นะ ถ้าคุณแบบลองเข้ามาเองมันจะรู้ว่ามันมีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยจะมีหลายหลายแนวนะครับที่แตกต่างกันไปนะ เนี่ยเห็นไหมภาพปิดปากชุดสุ่มอะไรเอ่ยหลายๆอย่างคาเพล่ากล่องสุ่มฟาร์มาส เนี่ยเห็นไหม ไอวอล skin โอ้โห เยอะมากเลยนะ แถมถูกกว่าที่ไทยก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมที่ไทยนี่กล่องละ60เพชรมั้งเห็นไหมภาพปิดปากแต่เขามีแค่3ลายเองแต่ที่ไทยมีเยอะกว่านี้นะ ก็นี่ชุดอาทิตยาสเกตอะไรเนี่ย แล้วก็คาเพล่า ไอวอลนิวเคลียร์ ก็ถือว่า มีเยอะมากอ่ะอยากให้ลองเข้า มาชมเองอ่ะผมพูดไม่หมดจริงๆแหละในคลิปหน้าเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอีกกี่วันเนี่ยอีกแค่6วันเขาก็จะอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็เหมือนที่ไทยเป๊ะเลยนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมรับก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับว่าจะได้อะไรนะ โอเคสุ่มกันเลยนะครับ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บโอ้โหเกลือโคตรเกลือ โอเคนะ เกลือเหมือนเดิมครับผมไปประเทศไหนก็เกลือ ก็เนี่ยล็อกอินได้ของตามวันก็มีกิจกรรมแบบหลายๆอย่างครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเข้ากิจกรรมผ้าปิดปากให้ดูนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ที่ไทยมันให้แบบเลือกประมาณ 7 ถึง 8 8 8 8ลายอ่ะ เนี่ยแต่ที่อันนี้เขาให้เลือกแค่3ลายเองนะครับ แล้วก็เก็บนะครับเป็นลูกบากแล้วก็เป็น สีสีแดงสีฟ้าก็สีเขียวนะ โอเคเดี๋ยวมาดูที่กิจกรรมนี้กันบ้างนะ เป็นชุดอาทิตยานะครับที่ไทยนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ผมแจกนะครับเพราะมันเป็นชุดไทยก็น่าจะแจกแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นต่างประเทศไงชุดไทยเขาน่าจะขายนะครับ ก็โอเคครับ ก็เป็นกิจกรรมเติมเพชรนี่ก็เป็นพิมพ์เขียวนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย ให้แลกเยอะมากเลยนะครับ มีกี่แบบไม่รู้นะ แต่ว่าผมน่าจะรวบรวมทั้งหมดเลยนะโอเคเดี๋ยวผมขอแคปไปก่อนนะครับ โอเคครับผมก็มีเท่านี้นะถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ดีมากเลยนะครับเซิร์ฟเนี่ยเพราะว่ามันอัปเดตอะไรหลายๆอย่างก่อนไทยเนี่ย ก็โอเคครับผมไว้เท่านี้เลยนะถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผมก็โอเคครับผมถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเสียงไม่ค่อยมีนะก็บ๊ายบายครับอย่าลืมตื่นเช้าๆกันนะบาย